บ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับนัททิวกันเลย
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้ สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยให้พอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใคร แอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอก แต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อย อย่างน้อยเธอคงมีใจฉัน และทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
ช่วยกันร้องดังๆครับว่ายังไง
รู้ไหม
โอ้น่ารักมาก
รู้ไหม ใคร แอบเหงา คิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แค่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ
มาพร้อมกัน
รู้ไหม ใน วันนี้ ไม่เหมือนเก่า
เอาว่าไง
รู้ไหม
น่ารักมาก
ถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวแก ทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหม เธอ
ขอบคุณครับ โอ้โห คนชลบุรีเนี่ยนะให้ตายเถอะมองไปทางไหนก็หน้าตาดีน่ารักกันไปหมด มองข้างหน้านี่ก็หน้าตาดีซ้ายขวาก็หน้าตาดี เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย นักร้องแต่ละคนออกมาร้องเพลงเดี่ยวกันเยอะแล้วนะครับได้เวลาที่เราจะมารวมพลังกันร้องหลายๆคนกันบ้างดีกว่าสนุกดีนะครับผมชาวชลบุรีเหนื่อยกันหรือยังครับ ไหนขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยแล้ว กรี๊ดดังประมาณหนึ่ง เปลี่ยนใหม่ขอเสียงคนชลบุรีที่ยังไม่เหนื่อยและ น่ารักหน่อยแล้ว เป็นพวกที่ชอบให้คนอื่นชมนะครับแบบนี้อยู่ด้วยกันได้นะครับอยู่ด้วยกัน